วันนี้ไปไหนคะ
ไปแคมปิ้งค่ะ
ช่องอะไรคะ
เจนเจาะแจ๊ะ
ลมควันเป็นเรื่อง
ดูหน้าด้วยค่ะเฮ้ยมันใช่ บรรยากาศคือดีมาก อร่อยเหมือนโกะใครมา
กำลังแบบว่าลง <laughs>
หลังจากปีใหม่เราก็จะเริ่ม เที่ยวทริปแรกกันนะฮะ
เจียวเคยไปแคมปิ้งยัง
เฮ้ย
ไปที่ไหนอ่ะอ๋อ แคมป์โกต้นเหรอ ใช่ไหม
อ๋อโกต้นแคมปิ้งอะเนาะ
โกต้นแคมปิ้ง
ได้อยู่นะเธอ รับเฉพาะกิจเนอะไม่ได้รับแบบว่านั้น แมตช์นี้
อาเจียวถ้าเจียวชนะได้ครูโฉม โอเคแล้วก็ถ้าป้าชนะได้กินเจซิมนะ 1 2 3
ออกช้าแต่ชนะใช่ไหมใช่ไหม
ออกช้า เห็นฉันใช่ไหมเธอเห็นฉันใช่ไหม เจซิมเจซิมเว้ย
ไม่
ใครชนะ
อ๋อไม่ใช่ครูโฉมครูโฉม แล้วไอ้เจี๊ยบมันจำได้ด้วยนะไม่
หลานอยากจะกินแล้วหลานดูแล้วหลานอยากกิน
โอเค
สรุปได้อะไรคะเจียว ร้านไหนนะ
โฉมโฉมกูโฉม
โอเคเจียวชนะ
อะไรวะออกช้า
ว้าว
ผักบุ้งแบบพี่เจนชอบ วิ่งวาง ลูกหน่อย
ไปตรงนี้สิ
ผักบุ้งหน้าไปเลย
อร่อยมากเลย
เจียวเลิศไหมเจียว
เลิศ
เลิศ ทำหน้าเลิศขนาด ไม่อยากจะขิงเลย เสบียงตอนนี้นะคะ อะไรพี่เองน้ำเท่าตาตุ่ม มามา แต่ห้ามคำนะ แดงสามกลุ่มนะคะ ป่าคงไม่เงียบอีกต่อไป ถ้าป้าเจนกินไปแล้วหนึ่งกลุ่ม เช็ค
วินี่ไงเขาล่องแพ
ก่อน เจียวเด็กน้อยเด็กน้อย
เราจะไปล่องแพ
แพมากเลย
โอ้โหเด้งนะมือ เห็นไหม
Energy Energy
เจียวนั่นไงคุณพี่คนนั้นน่ะเจียวเขานั่งตรงนั้นได้เห็นไหมได้เล่นเห็นไหม
อุ้ย
เนี่ยเขาไม่จมนะ ตื้น
เป็นยังไงบ้างครับพี่หญิง
บรรยากาศร่มรื่นค่ะพี่แชมป์พังงาบ้านเรา
ไหน present เต็นท์เราหน่อยฮะ
เต็นท์เราอยู่ฝั่งนี้เลยค่ะพี่แชมป์โปรดดู3เต็นท์เบาๆ
กับสมาชิก
กับสมาชิก9คนค่ะ คิดว่านอนไหวแล้วค่ะได้อยู่ เบียดเบียดกัน
ก็ถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จุดกางเต็นท์โกเอกแคมปิ้งค่ะ เมื่อกี้มีเขาล่องแพตรงนี้ด้วยนะ
สอง
แนวตั้งตั้งสี่แนวนอนไม่
เออ
work นะ
หนึ่งสองสาม
ไข่เจียวเป็นไงบ้างลูก อากาศดีไหมคะ
อากาศดีค่ะ
เพลงนี้ต้องเข้า เลื่อนไปหาใครก็เพลงนี้ตลอด
พี่หญิงรู้สึกยังไงบ้างครับ
หน้ามืดเวอร์ ธรรมชาติบำบัดค่ะพี่แชมป์ได้อยู่
น้ำ
พี่เจแล้วครับ สดชื่นกับธรรมชาติไหมครับ
มันเย็นนะพี่เจนเนาะมันก็อุณหภูมิสักเท่าไหร่ได้เนาะ35
แม่แมลงอะไรไม่รู้ แมลงอะไรไม่รู้อ่ะ พ่อแมลงอะไรไม่รู้ ว้าย ว้าย ตรงนี้ มันมีอะไรปะ ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมที่จะเล่น ยังไม่พร้อมเล่น
ภูเขามันมีปิงก็
มีน้ำไหลไม่มีปิง
กูก็พยายามเอานี้ขึ้นมากูกลัวปิงที่สุดในโลก ให้เจียวเปิดรายการอะไร
อาเชียวเปิดเลย
ช่องอะไรคะเจียว
เจนปอแปะเอ้ยเจนจอแจ๊ะ ไหนครับขอฟังแผนรายการปีนี้หน่อยครับ
ปีนี้เหรอคะ ช่องเจนเจาะแจ๊เราพาไปเที่ยวเมืองไทยค่ะ จังหวัดแรกของเราในปีนี้นะคะ 2569 พังงา
ร่อยไหมร่อยไหม
ร้อยแรงนี่โอ๊ยเจียว
อุ้ยระวัง
น้ำเย็นสบายล่องแพฉ่ำปอดน้ำใสมาก
น้ำใสมาก
เนี่ยค่ะมีความสุข
แพนกล้องไปที่น้ำใส ร่อยนี่ร่อยนี่
น้ำใสมาก
หนูว่าเย็น น้ำใสแต่หนูว่าเย็น
ลึก 2เมตรลึก2 เมตร
ลูกสองข้อตีนกูเนี่ยแหละ
มีจังหวัดไหนที่น่าสนใจอีกบ้างครับ
เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวรออากาศดีๆกว่านี้เดี๋ยวเราจะไปซิมิลัน เราจะไปดำน้ำ
มีร้านนี่มีนานี่กำลังนะ
เราจะไปดำน้ำ
ทะเลสวย
อาบแดด
ทำนาเกลือ
เป็นสบายนะเจนเนาะ
อ่ะอวยพร อวยพรท่านผู้ดูหน่อยว่าปีนี้เป็นปีที่ดีใช่ไหมครับ
อวยพรช่องของเราใช่ไหมอ่ะผู้ติดตามช่องเรามีทั้งหมดกี่สิบคนนะ
ครับ 34คน34คนครับ
มันเยอะมาก
อันที่กดดูประมาณหลักร้อยนี่คือ เราดูกันเอง
เรากันเองดูวนซ้ำอยู่
ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยคิดสิ่งใดสมดังปรารถนา ทุกประการเป็นม้าทองที่มั่นคงนะคะ ทั้งหน้าที่การงานครอบครัว สุขภาพแข็งแรง และขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสมหวังกันทั้งปีนะคะ
อ่ะทีนี้ขอถามว่า โดยปกติช่องเราจะมี มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องมาด้วยแต่ว่ารอบนี้ไม่มีนะ
อ๋อ ตักกี้ไง ท่านรอง ปกติอะ มาทุกทริปแล้วปกติเนี่ย ช่องของเจนเจาะแจ๊ะเนี่ย
อืม
คือนี่เป็นเจ้าของช่องค่ะ แต่ปกติเนี่ย
แต่
เราจะเจอแต่คุณตั๊กค่ะ
เจ้าของช่อง
เจ้าของช่องตัวจริงไม่สบาย
ตักตะแตะตักตะแตะ
ตั๊กเตาะแตะวันนี้ <laughs> อ่อนปวกเปียก วันนี้คุณตั๊กเขาไม่สบายนะคะ เขาลากิจลาป่วย
ลาป่วย
ก็เราก็หวังว่าจากถ้าเขาดีขึ้นฟื้นดีขึ้นภายใน2 ทุ่มเขาจะขับรถตามมาจากภูเก็ตนะคะ
ยังมีความหวัง
ยังมีความหวังนะ เราซื้อมาแบบ มารอคุณตั๊กแค่3กลมเบาๆกับ1ลังเบาๆ ฟื้นเลยค่ะ ฟื้นเลยค่ะ
ดูหน้าด้วยค่ะ
เฮ้ยมันใช่
อันนี้ลมควันอะไรครับ
ไล่ยุงไล่ยุง ลมควันเต็มเลย
เราต้องหาอะไรกินตามเขาตามป่าอีก
โอ้ จิตใจทำด้วยอะไร
คงจะมีอยู่แหละค่ะ
ใส่ผักอะไรก็ได้
สวัสดีค่ะ ต้นร้านนี้เลย
เชฟทราย
กะเพราหมูไข่ดาวนะคะน่ากินไหมคะ
มึงอย่าเอาตัวเองลงไปในน้ำนั่นนะ
ใส่พริกประมาณ8 เม็ด
จริงเหรอ
แล้วมีหมูกรอบด้วยเหรอ
แต่เราสั่งไอ้นี่ไปแล้วไง
รีบสั่งใครอยากกินก็รีบ ถ้าอยากสั่งรีบสั่งค่ะ
ไม่แล้วไอ้ใจ
กินค่ะ
แล้ว
เป๊ปไทยของกูไม่ทำงานเลย
กินตรงไหน
ฟังเป๊ปไทยแต่ประเด็นนะเขากำลังกินลำ
กินตรงไหน กินตรงไหน
ถ้าได้ข้าวหลามนี่ดี
นี่เหรอที่ต้นทำข้าวหลามอยู่อ่ะเนี่ยกระบอกข้าวหลามยักษ์ยาวเลย
มาม่าที่เราบอกว่าอะไรนะมาม่าที่เราบอกว่ามันเยอะเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อพี่เห็นเนี่ย
อันนี้คืออะไรคะคุณหญิง
กะเพราหมูกรอบ
ผัดกะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบ ถ้าสั่งหมูสดมันไม่มี
กระเป๋าหมูกรอบ
โอ้ย
ไหนขอดูกิจกรรมนันทนาการในช่วงยามเย็นหน่อยฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวหาเนี่ย
ปลาหินลงน้
ของเล่นธรรมชาติ
นี่คือมนุษย์กลุ่มแรก โคมันยอง
มนุษย์กลุ่มแรกไข่เจียวเร็ว
มามนุษย์กลุ่มแรก
อันนี้คือกิจกรรม adventure
อาเจียวก่อนเลย
ในช่วงยามเย็นนะครับ
ไป
จะไปแรงดี
ความท้าทายแรกก็คือการ ปาหินให้ลงน้ำก่อน เสร็จแล้วเราจะ
ต้องหลาย step มันต้องหลาย
ลุ้นให้มันเด้งไป2 step
เดี๋ยวดูนะ
ปั๊บ
เอ้ย
นี่นะนี่นะนี่นะ
เอาเจียวหลบไหม
ปั๊บ
โอ้
เหมือนมาถ่ายสารคดีเอาชีวิตรอดอะ
ในคู่
โอเคไปอยู่ไม่เห็นตรงนี้
เดี๋ยวระวังนะ ไม่เปิดที่มันมีนั้นแหละมันจะไล่ อย่าใกล้เกลียวมาก เดี๋ยวมันโดนขา
ไม่เชียงใหม่เขียนมันจะร้องอย่างนี้พี่เอง
คือเสียงอิสระกว่านี้เสียงใจอิสระใช่ อันนี้สัมผัสมาได้ประมาณ
อันนี้ไม่เขียดภาคใต้มันฮ้องแบบสั้นๆถ้าเขียดคนเหนือมันจะฮ้องเอะ ถ้าเขียดภาคใต้มันฮ้องเอะ
ใต้พูดเร็ว
มึงดูมึงสังเกตดูเขียดภาคใต้ของสั้นมาก ทำเพื่ออย่าง
ก่อไฟ
ก่อเพื่อ แคมปิ้ง
ใช่
ประเด็นคือว่ากลัว อุณหภูมิพอดี ถ้าก่อแห่งกลุ่มดีฮ้อนกว่านี้
แต่ถ้าฝั่งนู้นน่าจะ
ตรงไหน
ฝั่งลำโพงฝั่งนี้ ไปไหนล้างตัวเหรอ
นี่
ใช่ใช่เขาต้องเอาถ่านมาให้เราใจเขาน่าจะมาอีกรอบนึง
เหรอ
เขาเห็นเราจุดไฟได้เขาก็จะให้เราทำอีก
เราต้องเอาเหล้าเอาต้องเอานู่นมาไว้นี่
ใส่น้ำหนักเกินมันรั่วตังหูอ่ะน้อง
อันนี้เหรอลูก
เห็นนะคะโอเค
สรุปจะนอนกับใคร
นอนกับ
เจียวนอนกับป้ากับใครปลอดภัยที่สุดเจียวนอนกับป้ากับลุงเลยไม่มีใครไม่มี
อยากนอนกับแม่สายกับ ป้าหญิงแต่ว่า เชื่อ
ไม่ลูกก็จะต้องสมบุกสมบันนะเจียว โอเคไหม
ใช่น้ำสูงขึ้นนะฮะ มันดูลึกกว่าเมื่อวานตรงที่เพกอยู่
น้ำเย็นมาก
ทำไมไม่ลงน้ำยามเช้าครับ
มาปรึกษากัน
มันหนาวค่ะ
2,000 years later.
Good morning ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะไปอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย เราไม่มีปัญญาไปสวิตเซอร์แลนด์นะคะเราเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แถว
วันก่อนไปสวิตเซอร์แลนด์เฉิงตู
ภาคใต้ด้วยล่ะค่ะ
เกาะแก้วกับมีเราสวิตเซอร์แลนด์
ตรงไหน
ที่ป่า
เดี๋ยวเราอ่ะจะไป ตามรอยนะคะ จะไปอะไรนะเขาเรียกว่าน้ำสีฟ้าเหรอ น้ำสีฟ้านะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่หญิงหาดูก๋วยเตี๋ยวแล้วว่ามัน เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรฮาลาลเหรอ
ไม่ไอ้นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ มีหมูมีอะไรแหละ แต่ว่าต้องดู GPS เขาก่อนนะว่าเขาใกล้กับที่เราไปเที่ยวไหม
ใช่ค่ะ ตอนแรกเราจะไปตลาดลองแลเนาะ แต่ว่าตลาดลองแลเราไปบ่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปไอเนี้ยที่เราไม่เคยไปเนี่ย
ถามว่าเคยไปไหมไม่เคยค่ะ แล้วก๋วยเตี๋ยวนั้น
ไม่เป็นไร
เขารีวิว
อะไรที่เขาว่าดีอ่ะ
เราก็ว่าดีเนาะ
อะไรว่าดีบุ๋มก็ว่าดี
อะไรว่าดีบุ๋มก็ว่าดีค่ะ ดรบุ๋มรีวิวมาแล้ว
ไปก่อนคอมเมนต์ที่หลังค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แย่จังถ้าไปถึงปุ๊บก็ไม่นั่นแหละเดี๋ยวเราก็ไปดูนะคะว่าเราต้องผจญภัยค่ะเดี๋ยวจะพาเด็กๆมาเที่ยวบ่อยๆนะคะทุกสัปดาห์
โอ้โหสวิตเซอร์แลนด์พังงาขิม
มาแบบไม่มีแอร์ มาแบบไม่มีแอร์มาแบบว่าห้องน้ำรวมมาแบบลำบากลำบากจะได้รู้ว่าชีวิตลำบากเขาเป็นยังไงอันนี้ยังไม่ค่อยลำบากนะเราต้องไปลำบากกว่านี้
ไม่มีเน็ต
แชมป์ครับตัดภาพ
โดนไปเท่าไหร่ครับ สำหรับทริปนี้
ทริปนี้เหรอก็ทริปนี้เหรอถูกมากเราจ่ายมาจำไป 1,000 ใช่ไหม
ไม่ทำอะไร ตั้งแต่
แล้วเรามาจ่ายเพิ่มอ่ะ 2,410 บาทแต่ว่าเขาลดให้10
มันสี่
บาท แล้วก็ประเด็นคือเขาน่ารักมากนะโกเอกอ่ะคือจริงๆเราวางมาจำตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วแต่เรามาไม่ได้เพราะคุณแม่ไม่สบายนะเขาก็เรามาเลื่อนมาตรงนี้เขาก็ยังเก็บมาจำให้เราอยู่ แล้วก็เจ้าของน่ารักเป็นกันเองตลกอาหารอร่อยมากเมื่อวานที่เราสั่งอะไรแล้วนะ กะเพราหมูกรอบเหรอ
หมูกรอบคะน้าหมู
ข้าวหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบอะไรเงี้ยแบบเยอะมากอาหารอร่อยมากจานละ50-60
กรอบ
เองไม่แพงแนะนำมานะคะแคมป์โกเอกบรรยากาศคือดีมากตอนเช้าประมาณ23 20 องศาไหมพี่หญิง
23ค่ะ
บรรยากาศดีแล้วน้ำเนี่ยเป็นน้ำเขาบอกว่าน้ำจากน้ำในน้ำบ่อน้ำอะไรนะพี่หญิงเมื่อกี้ที่เขาบอกอะ ที่เราอาบอะ แล้วน้ำมันเย็นมากน้ำมันสดชื่นมากก็คือเป็นน้ำแบบไม่ใช่มันน้ำประปานะเนี่ยน้ำมาจากอันนี้เลย
ไม่ได้ฟัง
เทือกเขาแอล
เทือกเขาแอล เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสถานที่ต่อเพราะว่าเป็นเหมืองเก่าแล้วน้ำจะเป็นสีฟ้าเขาขุดเหมืองเก่าแล้วตอนนี้น่าจะเป็นอุทยานนะเราดูไปดูกันแต่อันดับแรกเราไปหาก๋วยเตี๋ยวร้อนๆกินก่อน
มันปนกว่าซ้ายอ่ะ
นะคะทุกคน
อร่อยไหมพี่หญิงอันนี้
รอแชมป์เร็ว
ร้านลับร้านลับร้านลับพังงา
ร้านลับแล
ร้านลับเจ๊ต้อยเจ๊ต้อยค่ะเจ๊ต้อยก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง
อันนี้ชื่อร้านเจ๊ต้อยใช่ไหม
เลิศ พูดผิดแล้ว
ใช่เจ๊ต้อย
ผิดแล้วตายเลยเนี่ย
เนี่ยทุกคนจริงๆเมื่อกี้เราจะไปกินอะไรนะพี่หญิงหาก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรวะ จำชื่อไม่ได้แล้ว
พี่หญิงจะไปหาก๋วยเตี๋ยวอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าร้านเขาปิด
อ๋อใช่
อ๋อแต่ว่าใน Google มันไม่ได้อัปเดตอะไรอย่างนี้แล้วก็เราก็เลยว่า สรุปปิดนะแล้วเรากับความที่ว่าในสมองไอเจียวอ่ะมันใส่ไปเรียบร้อยแล้ว mindset มันว่ากูต้องกินก๋วยเตี๋ยวกูต้องกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อตอนแรก
สรุปแล้วร้านมันปิดค่ะไม่รู้ทำยังไงอ้าวลุงต้นเห็นตรงข้ามมีขนมจีนค่ะเจียวบอกหนูไม่กินขนมจีนหนูจะกินก๋วยเตี๋ยวเอาละค่ะทีนี้พวกป้าๆก็ต้องเปิดกันไปค่ะว่าอะไรยังไงก๋วยเตี๋ยว
ใช่
ก็ปักกันไปร้านอะไรไม่รู้ก็ปิดอีกปิดวันอาทิตย์อะไรสักอย่างนั่นแหละนี่เราก็ไปกันต่อค่ะก๋วยเตี๋ยวเราจะไปปักหมุดที่ไหนนะพี่เอ็กซ์ แถวในเมืองประเทศแถวในเมืองอ่ะ สรุปแล้ว ขับรถมาปุ๊บลุงต้นเห็นเลยเจ๊ต้อยก๋วยเตี๋ยวพังงา มีอาหารตามสั่งมีอาหารป่าหมูป่าปลากระเบนเนื้อกวางจระเข้ กบเกิบอะไรปลงปลาไหลมีหมดเลยให้ใครจะกินและนี่ สั่งมา เครื่องแกงหมูกรอบคือเด็ด อร่อยมากต้องมานะคะเจ๊ต้อย เขาไม่มีใน Google Map หรอกขับมาเหอะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
มันไม่ได้โชว์ใน Google Map
มันไม่โชว์ใน Google เฮ้ยขอชิมอันนี้หน่อยมาเงียบๆนะเธอแอบกินเงียบๆนะวชิระ
รสชาติเป็นไงครับพี่
เธอแอบกินเงียบๆนะวชิระเธอไม่บอกไม่กล่าว
แสดงว่าเรา รสชาติแบบมาเงียบ
เฮ้ยเดี๋ยวลองดูนะคะอันนี้ หมูกระเทียม อร่อยเหมือนกดใครมา ดี เฮ้ยอร่อยจริงว่ะ หมูกระเทียมอร่อยมาก เครื่องแกงอร่อย
เนี่ยเราจะเจออะไรร้าน
ปักหมุดเลยปักหมุดเลย มาม่าหมูสับ น้ำใส อันนั้นแบบมีทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะมีเย็นตาโฟมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่กับข้าวเขาอร่อยจริง
ยกเครื่องปรุงมาเลย
ใช่
ใส่น้ำตาลเยอะ
เรายังไม่ต้องปรุงนะ
อ้าวโอเคเรายังไม่ต้องปรุงเราชิมดูก่อน
เป็นต้มขยะอยู่ไหน
มันก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละค่ะน้ำตาลใส <laughs> ยังไม่ได้ปรุงนะ
เมื่อกี้กำลังรีวิวดุเดือดอยู่เบานะเมื่อกี้
ไม่มันยังไม่ได้ปรุงเรื่องกับน้ำตาล
โอเค
แต่ที่แน่ๆตะเกียบปักมือกูเนี่ย
เขานางหงส์นะคะ ยินดีต้อนรับสู่พังงาค่ะ
พี่หญิงเราถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้ว
ม่อนแจ่ม
พี่แชมป์ค่ะ เราถึงแล้วนะคะเหมืองหินทับปุด ถ้ำทองหลางค่ะ ก่อนตรงนี้มันจะเป็นเหมืองแร่เก่านะคะ แล้วก็ตอนนี้มันจะมีแอ่งน้ำอย่างเงี้ยน้ำเขาจะเป็นสีฟ้า ตอนนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวดังของ พังงาค่ะ เรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์พังงาได้เลยค่ะ
สาเหตุที่น้ำเป็นสีฟ้าก็มาจากแร่ธาตุที่เขาขุดนะครับ
แชมป์จะได้แชมป์จะได้
เป็นยังไงบ้างครับคุณเจนี่
อุ้ยเราชอบมากเลยบรรยากาศสวย
ค่ะอุ้ยนี่น้ำผานี่สวยจริง
สวยนะเนี่ยเห็นไหมอ่ะ
ต้องขอบคุณขิมก็เนอะ
เราต้องขอบคุณน้องขิมไง ขิมหาสถานที่ท่องเที่ยวให้เราเครดิตให้กับคุณขิมกับคุณอีท
รอบหน้าที่ไหน
เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเราถึงแล้วนะสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
เดี๋ยวเจียวอาปาก
พี่หญิงป่ายางนี่เหมือนปูซานที่เราไปเอ้ยไม่ใช่ปูซาน
สนพี่เจนอยากได้ป่ายาง ของพังงาเมื่อก่อนพังงาภูเก็ตนะคะสมัยก่อนมันจะมีพวกแร่ธาตุดีบุกอะไรเยอะ มันก็เลยเหมือนกับว่าชาวจีนนะเขาจะขุดไปเรื่อยๆหาแร่ธาตุอะไรอย่างเงี้ยพอณปัจจุบันตอนนี้ไม่มีการขุดแล้วน้ำมันก็จะมีน้ำขึ้นมา นี่ดูส่งไปที่พี่เจนหน่อยค่ะตอนนี้กำลังแบบว่าลง <laughs> เรา อย่าให้ลื่นอ่ะ <laughs> เกาะแน่นๆนะ
จะบอกว่าให้เค้กโชว์รูปให้พี่หญิงกับไอ้ทรายดู
มุมนี้คือเลิศ
โอ้สวย
ไหน
เออได้
อี
ไปลึกเกิน ไปลงข้างล่างนะเห็นไหม
ขาต้องมั่น
เก่งมาก เก่งมาก
ประเด็นคือว่าหลักมันก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมาก นะ อ่าฮะค่ะ ไม่เขาบอกว่ามันจะ
จะซื้อมานี้
เดี๋ยวเขาอ้อยเป็นประว่าเอากินก็ได้เนาะ
กินได้ค่ะทำน้ำพริกได้แกงได้ลูก
โดนอะไรมาบ้างครับพี่เจน
โดนพริกเจ็ดสีแล้วก็คะน้าค่ะ
พี่เจนส้มควายเอามา
นี่อันนี้ได้ อันนี้ข้าวจี่ใช่ไหม
ปุ๊บมา
หรือข้าวยาง
นี่ รสเดี๋ยว มักคะน้าเนอะ เมื่อกี้จะเด็ดใบคะน้า
ฮะ แท้มันแทงเพราะไอ้นั่นแหละน่ะ ใบคะน้า
เราเด็ดใบคะน้าที่ไหม
ธรรมชาติบำบัด
เนี่ยเราได้ผู้ร่วมเดินทางใหม่มา มีสับปะรดเนาะ มีคะน้า
พริกนี้ได้นะ
มีต้นพริกด้วยนะ
สีนะ
พริกเจ็ดสี แล้ว
หญิงแม่พี่หญิงบอกว่ามันหายาก
อีกต้นคือต้นอะไรครับ
พริกเจ็ด
ต้นพริกเจ็ดสี
มณีเจ็ดแสง
อ๋อ ต้นพริกเจ็ดสีสองต้น
ใช่ มันเป็นพริกเจ็ดสี
เนี่ยต้นพริก
ประดับก็ได้เอากินก็ได้ ช่องอะไรคะ
เจนเจาะแจ๊ะ